ละครสั้น FC เรื่อง ฉันชื่อแพตตี้ ตอน แม่แฟนตัวแสบ นี่เป็นเรื่องราวของฉันเอง ฉันชื่อแพตตี้ ส่วนนี่คือแฟนฉัน โอเล่ เราสองคนคบกันได้หกเดือนแล้ว โอเล่จะพาฉันไปพบกับแม่ของเขาเป็นครั้งแรก ฉันรู้สึกตื่นเต้นมาก จึงชวนโอเล่มาทำบุญ
แค่ไปพบแม่เอง ทำไมต้องมาทำบุญด้วยล่ะหึ
เพื่อความสบายใจน่ะ ทำหน่อยเถอะน่านะ เฮ้ย ตื่นเต้นจัง ไม่รู้นะ ว่าแม่ของโอเล่จะเป็นยังไง
แม่ฉันน่ะเหรอ ใจดีมาก ไม่ต้องกลัวหรอก มีฉันอยู่ทั้งคน
ขอให้วันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยเถอะค่ะ สาธุ จริงหรือเปล่าที่บอกว่าแม่ใจดีน่ะ ถ้าใจดีอย่างนี้ ฉันก็ไม่กลัวแล้ว ถ้าอย่างนั้น ลุย
ใช่ แม่ใจดีที่สุดในโลกเลยนะ ไม่ต้องกลัวหรอก มีฉันอยู่ทั้งคน เธอจะกลัวอะไรล่ะ ไปดีกว่า นั่นไง ร้านของแม่ฉัน ถ้าอยากกินอะไร บอกได้เลยนะ เดี๋ยวจะให้แม่ทำอะไรอร่อยๆให้กิน กินได้ทุกอย่างเลยนะ แม่ทำอาหารอร่อยมาก รู้หรือเปล่า
อย่ามัวแต่คุยเลย รถเกือบชนแล้ว จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นขอสั่งให้เต็มที่หน่อยนะ
ได้เลย แม่ชอบคนเอาใจ เธอต้องพูดจาเพราะๆ แล้วก็เอาใจเก่งๆ เข้าใจไหม แม่ถึงจะชอบ
อืม เข้าใจแล้ว ไหนๆก็ชอบลูกชายเขาแล้วนี่ ก็ต้องเอาใจแม่แฟนซะหน่อย
เธอนี่น่ารักสุดๆไปเลยนะ รอตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปหาแม่ก่อน รอแป๊บนึง แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับ คิดถึงแม่ที่สุดในโลกเลยครับ
อ้าวลูก มาทำไมไม่บอกแม่ล่ะฮะ โห ลูกค้าเต็มร้านเลยเอายังไงดีเนี่ย
แม่ครับ ผมมีคนจะแนะนำให้แม่รู้จักนะครับ
ไว้ก่อนก็ได้จ้ะลูก ไปหาที่นั่งเย็นๆก่อนดีกว่า เออ นี่ ทุกคน กลับบ้านไปก่อนนะ วันนี้ฉันปิดร้าน ลูกชายมาเยี่ยมน่ะ อ้าวลูกซี่ บอกให้ลุกไง เฮ้ย กว่าจะไล่ไปหมด
โถแม่ ไม่เห็นต้องไล่ลูกค้าเลยนี่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ ลูกมาทั้งที ต้องว่างเสมอจ้ะ ว่าไงบ้างลูก แม่คิดถึงมากเลยนะเนี่ย มาหาแม่บ่อยๆหน่อยสิ แม่คิดถึงเข้าใจไหม เออจริงสิ จะกินอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวแม่จะไปทำให้กินนะ ของที่หนูชอบน่ะ เยอะแยะมากเลยนะโอเล่
แม่ครับ ผม
ไม่ต้องพูดหรอก ป้าป้าป้า เดี๋ยวแม่จะทำอะไรอร่อยๆให้โอเล่กินกันแล้วกันนะลูกนะ นี่เขาลืมไปหรือเปล่า ว่ามีฉันยืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแม่ไปเข้าครัวแป๊บนึงนะจ๊ะลูก รอแป๊บจ้า
ขอโทษนะ แม่ก็เป็นแบบนี้แหละ แต่จริงๆแล้ว แม่เป็นคนใจดีมากเลย ถ้ายังไงเธอเข้าไปช่วยแม่ในครัวนะ เผื่อแม่จะอารมณ์ดีขึ้น นะ สู้ๆ เพื่อความรักของเรา
เพื่อความรักของเราทั้งสองคน ฉันจึงยอมที่จะไปช่วยแม่ของเขา ฉันรับรู้ได้เลยว่าแม่ของเขาไม่ได้ชอบฉัน หรืออาจจะไม่ได้ชอบผู้หญิงทุกคนที่มายุ่งกับลูกชายของเขาก็เป็นไปได้ อืม เพื่อความรักของเรา ฉันจะทนนะ <coughs> พูดอะไรดีนะ สวัสดีค่ะคุณแม่ มีอะไรให้หนูช่วยหรือเปล่าคะ คุณแม่คะ มีอะไรให้หนูช่วยหรือเปล่าคะ ไม่มีหรอกจ้า ไปนั่งเฉยๆเถอะ เพราะว่าโอเล่เขาจะกินแต่ฝีมือของแม่ของเขาเท่านั้น ของคนอื่นเขาจะบอกว่าไม่อร่อย และเขาจะกินข้าวได้น้อย เข้าใจไหม ค่ะ คุณแม่ อีกอย่างหนึ่ง ไม่ต้องเรียกว่าแม่นะจ๊ะ เพราะเรายังไม่ได้เป็นอะไรกัน เข้าใจไหม ค่ะ คุณป้า
เป็นยังไงบ้าง หน้าตาไม่ค่อยดีเลยนะ อย่าเพิ่งท้อก่อนล่ะ บอกแล้วว่าแม่เป็นคนใจดี วันนี้อาจจะหงุดหงิดนิดหน่อย ถ้าเธอผ่านด่านนี้ไปได้ รับรอง เธอจะเป็นลูกสะใภ้สุดที่รักเลยแหละ
ก่อนที่จะได้เป็นลูกสะใภ้ เป็นแฟนของลูก ดูท่าทางจะยังไม่ได้เลยมั้งเนี่ย เฮ้ย ฉันจะยังไม่ให้ลูกชายของฉันมีแฟนเด็ดขาด เพิ่งจะเรียนจบ ทำงานได้แค่ปีเดียว อย่างน้อยก็ต้องทำงานอีกสักห้าถึงหกปี แล้วค่อยมีแฟน คบกันอีกสักสิบปี แล้วค่อยแต่งงาน นี่อะไร แป๊บๆ ก็จะพามาแล้วเหรอ ไม่มีทางที่ฉันจะยอมรับเด็ดขาด ลูกชายคนเดียวของฉัน ฉันอุตส่าห์เลี้ยงดูมาอย่างดี เธอเป็นใคร จะมาเอาไปเฉยๆได้ยังไง ฉันไม่ยอมหรอก โอเล่ ลูกต้องรักแม่คนเดียวเท่านั้นนะ ลูกจะรักคนอื่นไม่ได้ แม่ไม่ยอมเด็ดขาด โอเล่จ๊ะ แม่ว่า นี่เธอ มานั่งตรงนี้สิ ตรงนั้นแม่ลูกเขาจะนั่งกัน นานๆเขาจะได้เจอกัน เขาจะได้กอดกันให้หายคิดถึงซะหน่อย ลุก ลุกเลย เข้าใจไหม
แม่ครับ
ไม่เป็นไรจ้า นั่งตรงไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็อย่างที่แม่พูดแหละ แม่ลูกเขาจะคุยกัน โอเล่จ้า แม่ว่าโอเล่พาแม่ไปกินร้านอร่อยอร่อยหน่อยดีกว่านะ ร้านประจำของแม่น่ะ นะ แม่ขี้เกียจทำละ ไปเถอะนะโอเล่นะ
ครับแม่ แม่อยากจะกินอะไร บอกเลยนะครับ ปะ ไปกัน
โอเล่เดินกับแม่สิ เข่าแม่ไม่ค่อยดีเนี่ยเห็นไหมดูสิ พยุงแม่ด้วยล่ะ เข้าใจไหม
ครับแม่ ว่าแต่เข่าไม่ดีแม่จะไปทำไมครับเนี่ย
ก็ไปเปิดหูเปิดตาน่ะสิจ้าโอเล่ โอ้โห ลูกเนี่ย มาหาแม่ก็นานนานกว่าจะมา
อาทิตย์ละครั้งไม่นานนะครับแม่
และฉันก็เป็นเหมือนสายลมของครอบครัวเขา ฉันควรจะทำยังไงดี น้ำตาของฉันก็แอบซึม วันนี้ฉันได้แต่มองสองแม่ลูกคุยกันอย่างมีความสุข โดยมีฉันเป็นส่วนเกิน กินเยอะๆนะ โอเล่ โอ้โห อร่อยสุดยอดเลยร้านนี้
แม่ก็กินเยอะๆนะครับ อร่อยใช่ไหม กินเยอะๆนะครับแม่
โอเล่จ๊ะ ตอนนี้ลูกห้ามมีแฟนเด็ดขาดเลยเข้าใจไหม แม่ไม่อนุญาตนะจ๊ะ
โห แม่ครับ ผมโตแล้วนะครับเนี่ย อ้าวแพตตี้ ไม่สั่งอะไรกินหน่อยเหรอ ไม่หิวเหรอแพตตี้
อืม ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะจ๊ะ ในใจของฉันอยากจะตะโกนว่าโคตรหิวเลย แต่ฉันก็พูดไม่ได้ ฮึ
แพตตี้ เดี๋ยวฉันต้องไปส่งแม่ที่บ้านก่อนนะ เธอกลับบ้านเองได้ใช่ไหม
อืม ไปส่งแม่เถอะ ฉันกลับได้
ถึงบ้านแล้วอย่าลืมโทรมาด้วยนะ แพตตี้ เฮ้ย อิ่มจังเลย แม่อิ่มหรือเปล่าครับเนี่ย ถ้าไม่อิ่ม จะกินอะไรต่อบอกผมได้นะครับแม่ เต็มที่เลยวันนี้
แม่อิ่มมากเลยจ้ะลูก ไปส่งแม่ที่บ้าน แล้วนอนค้างสักคืนนะลูกนะ พรุ่งนี้ค่อยไปเข้าใจไหมลูก
ครับแม่
เฮ้ย เสียเวลาจัง ตั้งหกเดือน รู้อย่างนี้ ให้พามาตั้งแต่วันแรกแล้วแหละ เฮ้ย ฉันไม่ต้องเลือก ฉันเลือกตัวของฉันเองดีกว่า ปล่อยไปอยู่กับแม่เถอะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ บาย